อ่าเรียนเชิญ จุดธูปอีกครับธูป
พญายบีบขึ้นตัวพญายดันขึ้น
ต้นไหนถึงต้นนี้ละ
ต่อก็ได้เรื่องต่อนะ
ไปไปขึ้นบนขึ้นบน
โอ้ มีแต่เงินมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่แนวดี
เอาไว้เส้นตัวนี้น้ำต้นพอดี
เอาไงนับเด้อ
เอานำไปพอ
อ่าเตรียมตัวนับเด้อ
ตรงไหนนะ ตรงไหนตัวนี้ตรงไหน
ต้นอื่นก็พร้อมอะไรพร้อมนะต้น ครบทุกต้น อ่ะ อ่าได้หนึ่ง สองสามไอโย
หวานหวานจริงๆเด้อ
เอาขอเชือกให้ได้เด้อ
ยาเราไปเสียมือความตอนนี้นะ ติดกันเลยเด้อติดกันเลยต้องเป็นทอง
ตรงตรงของเงินทองคำมาห้อยไว้เลยเอาว่า เอาใส่เอาแจ็คใส่ใส่น้ำมันแดง นางเขาเอาไปใส่ใส่น้ำมัน
ว่าแม่ สีเดียวบ่ ดำนี่แม่
แล้ว
เอากัน
บ่บ่เอาบ่เอา
ยังอีกงานงานบ่
บ่เอาบ่เอา
คนมาสู่ขายของเงินของคำอยู่แล้วเนาะ
เออเอาละเอาละ เออมันอยู่ดีมีแห้งเนี่ยโชคลาภมันไม่ท่องน้องท้องท้องไหลเข้านะเอา
ขุดว่า
เอาเสร็จยัง
มันมีอีกต่างหาก
เอาไปทุกต้นนะครับนะ อันนี้เลยอยู่ว่า เอาไปต้นอื่นพร้อม ตัวร้อยไปเลยลูก
จ้า ไปเฮ็ดไปทุกอันเลยเนาะ
อ่าทุกต้นเลย
เรียบร้อยครับ เรื่องนั้นเรียบร้อยเดี๋ยวไปหากัน
ว่าแจ้งไปเนาะ
โมมีแนวฝนเลยมันเนี่ยเมฆ
สองอันก็เอาค่ะ ขอรวดรวด